โทรไม่รับเลย อากาศบันนี้บ่ายๆครับอ่ะ เออ
ไม่ห้าเด้ลุ่มลึกแรง
ไม่ลอยได้ลอยก็ลอยเลย
โอ้ยมันไปชนอันนู้นไหม
ฮะ
ไปจอนไปจอนไปเลย
โกเตะจะกันแดงอะไรเอาลายนู้นก็ได้ นักแข้งกว่าเลย ไม่ลอย <laughs> เปิดหน้ามันแรงด้วย อ่าหน่อยกูครับ <laughs> ตัวเก้า
อันนี้อยู่วอไหม
เออช้างอู้รวยวัว การไม่เปื่อยการนะโดดไปได้ เออ มาแล้วก็อย่าโจดเลยวิ่งเลย
เอากลับกลับไปดิอ่ายันยันกลับกลับไปดิ
อย่าเบรกนะไล่ไปเลยเดี๋ยวไหลเสียอย่าเบรก
คิดว่ามาอย่าคิดว่ามา
ไปจอดไว้ก่อนจอดไว้ก่อนเอามาอ่ะเฮ้ยอันนี้ผู้พิชิตได้แล้วยัง
รับกันดิขึ้นไม่รถ
ไปนะ
พี่อยากสั่งอะไรไว้ไหม บอกบอกเมียมารับด้วยโอเคได้ครับ
บ่เมียยุดยาวใช่ไหม อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก อ่า
หลุมยาบเหลาหลุมยาบเหลา
ไป เสร็จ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 พ่อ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 ลงไป โน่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  เร็วเร็วขึ้นมาเร็ว นั่นนี่นั่นนี่ โดดเลยจำเลยนั่นนี่ ไปนั่นไหน โอ้ ไปเลย <laughs> ขึ้นหนังนี่นี่ขึ้นหนังนี่ไปไป ลงไปเลย อ่ะ โน่ถูกกันลุยนะมั้งหน้ารถ ถูกกันลุยนะมั้งถูก โน่ถูกไอ้นะเอาไปได้วันนี้ไปลงตรงโน้นนี่ฮะไปลงไหลนู้นกันนี่ เนอะ ไม่รอด ไม่รอดแล้วเราลุยอยู่เตี้ยน เนี่ยนะ แรงๆเลย โอ้ นั่นก็อีกชัว เลย ลงมาเลยลงมาเลย เอ้า ไม่ลงตรงนั้นคูดไปเลย ไม่ต้องกลัวติด แล้วครับมาจอดทำไรครับมาตัวเด็ก แล้วครับมาจอดเพื่อ
โอเคนะเดี๋ยวก็ไปเอาเลยนะนี่พอเล่นอบรถอยู่
เล่นในเล่นในนั้นก็ต้องไปนั่ง
ไม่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 ครับไม่ไม่ บัดแก
เออเหยียบทางให้แน่นนะอย่าไปทำลายทางแล้ว บิ๊กแล้วไปบิ๊กแล้วนะไหลไหลเสียแล้ว
อย่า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 
เบี้ยไปทางนู้น อะไรอ่ะนี่หนังข้างๆไม่รู้เรื่องเลย นู่นไปทางนู้นเดี๋ยวไหลเสียแล้วนี่ไหลเสียนะ
มันฮักนะมันฮักมาหลายเสีย
ไปไปก่อนเนี่ยอย่าขึ้นมาก่อน ไปจอดไว้จอท้ายรู้เลย
ลงไปแล้วลงแล้วเขาใช้ลงไปเลย
อ่าตอนนี้ จิ๊บเชลกีของสารวัตรเถื่อนครับ
ป้าป้าป้า
เดี๋ยวฝากฝังอะไรหรือเปล่าครับ
เอามา เอาป้าไปเลย
อย่าเบรกอย่าเบรก
โอ้หนีมวย โอ้ยลงหนีมวย
นั่นเลยไม่คูเลยนู่นเอาต้นไม้มาเล่า
เกือบแล้ว น่าน่าน่า
พูดครับ เยี่ยมครับเยี่ยม ไปเร็วไม่ต้องเร็ว
เออ เดี๋ยวลบเดี๋ยวลบลบไม่ได้นะ
ไม่กล้าลงครับ
งานนี้รักท่านไม่อยู่แล้ว อย่าเบรกอย่าเบรกไล่ไปอ่า
ไม่เล็กพอจะรู้เล็กพอจะรู้เบสิกแล้ว
อืม
ขึ้นตรงนิ้วราวัดไปใจอยู่ดู
ไม่รถเกียร์ออโต้แบบไปวิ่งธรรมดา อืม
เยี่ยมครับ
ต้นไม้เห็นหวัง
ก็ได้ไม่ลงทีนี่
นู่นไอ้ยะเหล็กจิบคาริเบียนมั้งนี่
โอ้เกลิเวน
ครับคุณอมร
นี่ยะเหล็กจิบคาริเบียนมั้งนี่
เกลิเวนถ่ายรูปอยู่ ฮะ
มันเพิ่งทำมาไปทำมา
ทุกคันแน่ นั่นก็ไม่มี
ซ่องแน่โหลซ่อง
เออมันได้ไหม อ่ะเมียรุ่นเร็วดูดูดูขับออกเลย เออไปไป ไปยังยังยังมาไม่ยังมาเบียดครั้งนี้นะ
ไปไปไหม
ผมมันจะดึงช่วงหลุดนะนี่แต่ไอ้โน่ซ่องอะไร
เดี๋ยวเออ
ไล่ลงไปนะไม่ต้องเบรกไล่ลงไป
ใช่วีล็อกยัง ใช่วีล็อกยัง
แต่วีล็อกของโอ้ยหลุดนี่ไม่ต้องจ่ายวีล็อกอ่ะ
ใส่เลยยังเลยเลยดิยัง
ไปไป ยางมานะพวกอะไรยางมา
เฮ้ยทางนู้นเออไป
พุ่งไปเลย
ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกไล่ไปเลย
นี่ไอ้ตอนลงเนี่ยพวกนี้ลงตอนขึ้นไม่ใช่กล้วย
เบรกเบรกไหลเสียหมดเลย ลงไปเลยลงไปนู้นเลย โชว์สไตล์ลูกแข้ง
ไอ้โก้มันใจโดนไล่อะ ลองต้องแท็กลอง
นี่นี่นี่
ลองต้องลองต้อง
วิ่งยาวทางนู้นเลยวิ่งยาวทางนู้นเลยผูไปทางนู้นเลย เออนี่ลงไปนั่นวิ่งไหลตรงไปทางนู้นเลย เออมันในในน้ำใน ไม่ติด
เอ็ดกันเนี่ย
ไม่ติดไม่ขึ้นควรเนี่ยวิ่งไปนี่
มาแล้ว
มันวิ่งกันหมดทางมันไม่ใหญ่นานเนี่ยไม่ขึ้นเข้าขึ้นอะไรดี
ไม่หรอนั่นมันไม่ทำอยู่
ใช่ก็วิ่งขับซอกกันได้ทีแบบนี้
ไปเรื่อยๆคนนี้
เออขับซอกกันได้
ไม่
น้ำที่ขึ้นมา
ไม่เข้าใจ
เร่งๆเลย อ่าปอด ก็เต็กแล้ว นั่นน่ะ ใจแก่ตึงอยู่แล้วแหละ
เออปัญหา
รถดีอยู่นะคันนี้ ฮะ
คันนี้
ไอเบียร์ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมตอนนี้อ่านั่นน่ะลอยลอยแล้วคันนี้
คันนี้ไม่ได้
ถ้าเกียร์สามเองไปได้เลยคันนั้น
อ่า อ่า ก็เต็กก็เต็กไอ้ขึ้นคันนี้ คันนี้อ๋อไอ้เบอร์เดียวมันรถมันอย่างว่าหัวเทียนด้วยนะ ต้องไปกันนี่ ก็เต็กกันนี่อ่า